คุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ ท่านน่าจะแอบกังวลใจอยู่ไม่ใช่น้อยเลยนะคะ คือสิ่งที่เขาแสดงออกนี่มันมันเกินเบอร์ไปไหม หรือว่ามันมันรุนแรงไปหรือเปล่า การเรียนการแสดงจึงสามารถที่จะช่วยเขาได้ในการที่เขาจะอยู่บนความแตกต่างด้วยความเคารพกันค่ะ เคยรู้สึกไหมคะว่าบางทีเราก็คุยกับลูกหลานเราไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเนาะตอนนี้แล้วก็คุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ ท่านก็อาจจะห่วงอยู่ว่า อนาคตลูกเรานี่ต่อไปจะเป็นยังไง คือสิ่งที่เขาแสดงออกนี่มันมันเกินเบอร์ไปไหม หรือว่ามันมันรุนแรงไปหรือเปล่า เขาจะไปทำงานยังไง เขาจะสื่อสารกับคนยังไง เขาจะก้าวร้าวไหมอ่ะแบบที่เขาทำกับเราไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย คิดว่าคุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ ท่านน่าจะแอบกังวลใจอยู่ไม่ใช่น้อยเลยนะคะ ทีนี้มันเกิดจากอะไรล่ะ มันเกิดจากว่าเขาไม่ได้มีโอกาสได้ปฏิสัมพันธ์กับคนในชีวิตจริงมากเพียงพอหรือเปล่า เขาใช้ชีวิตอยู่ในโลกไซเบอร์ของเขามากเกินไปหรือเปล่า การเรียนการแสดงค่ะ เป็นการทำงานกับมนุษย์ เป็นการที่เขาได้เรียนรู้ตัวละครที่มีบทบาทที่หลากหลาย และได้เข้าไปศึกษาตัวละครเหล่านั้น ทำให้เขารู้จักว่าแต่ละคนมีบทบาท มีนิสัยที่แตกต่างกัน เขาจะได้เรียนรู้การดิวกับความแตกต่างเหล่านั้น การเข้าอกเข้าใจ การวางตัว และรู้ว่าจะสื่อสารกับคนที่มีบทบาทแตกต่างกันยังไง การเรียนการแสดงจึงสามารถที่จะช่วยเขาได้ในการที่เขาจะอยู่บนความแตกต่างด้วยความเคารพกันค่ะ